Hello everyone, welcome back to the channel. วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรีวิว Beretta PMX รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นปืนซับแมชชีนโมเดิร์นที่ผสานรูปลักษณ์ทันสมัย สมรรถนะล้ำสมัยและความน่าเชื่อถือทำให้เป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปีนี้ ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอก Beretta PMX มาในดีไซน์ที่ดูเป็นมืออาชีพและเชิงยุทธวิธี โครงเรซินน้ำหนักเบาเสริมด้วยชิ้นส่วนโลหะที่ช่วยลดน้ำหนักพร้อมเพิ่มความทนทานเมื่อต้องใช้งานหนัก รูปทรงกระทัดรัดทำให้ใช้งานได้หลากหลายทั้งในสถานการณ์ระยะใกล้และการใช้งานระดับมืออาชีพ ขณะที่มือจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และการควบคุมแบบใช้งานได้ทั้งสองมือ Ambidextrous ช่วยให้ผู้ยิงหลากหลายความถนัดถือและใช้งานได้อย่างสะดวก ปืนมีราง Picatinny ด้านบนและช่อง M-LOK ด้านข้างที่ทันสมัยจึงมีพื้นที่เพียงพอสำหรับติดตั้งออปติก เลเซอร์ไฟฉายและอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ทำให้การปรับแต่งเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพ ส่วนสมรรถนะ Beretta PMX ปี 2025 โชว์ศักยภาพได้อย่างโดดเด่นใช้ขนาดกระสุน 9x19 มิลลิเมตรที่เป็นมาตรฐานทำให้การหน่วงกลับควบคุมได้ดี และความแม่นยำยังคงออกมาดีแม้ยิงแบบต่อเนื่อง ด้วยระบบ Blowback ที่ปรับแต่งมาอย่างดีและการออกแบบลำกล้องที่เพิ่มประสิทธิภาพ อัตราการยิงให้การทำงานที่ราบรื่นและลดการยกของปากกระบอก ช่วยให้เล็งเป้าหมายได้เร็วขึ้นทั้งในจังหวะการยิงเป็นช่วงสั้นๆ หรือการยิงต่อเนื่องโครงสร้างที่เบาทำให้การควบคุมและการล็อกเป้าทำได้ไว ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับผู้ใช้งานเชิงยุทธวิธีและผู้ชื่นชอบที่ให้ความสำคัญกับการทำงานภายใต้ความกดดัน สิ่งที่ทำให้ PMX แตกต่างคือจุดขายเฉพาะตัวประการแรกคือดีไซน์กระทัดรัดและโมดูลาร์ที่ให้ความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับใช้ได้หลายบทบาท ตั้งแต่การบังคับใช้กฎหมายจนถึงการป้องกันตัวเอง ประการที่ 2 Beretta ปรับปรุง PMX ให้มีสวิตช์นิรภัยปุ่มปล่อยแมกกาซีน และด้ามชาร์จที่ใช้งานได้ทั้งสองมืออย่างสมบูรณ์ทำให้เหมาะกับทั้งผู้ถนัดซ้ายและขวา ซึ่งบางรุ่นในคลาสนี้อาจไม่มีประการที่ 3 PMX มาพร้อมลำกล้องรองรับการต่อสาย suppressor โดยตรงทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานแบบเงียบลงได้โดยไม่จำเป็นต้องดัดแปลงหลังการขาย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับคนที่ต้องการความเงียบและการควบคุมแรงถอย ที่เกี่ยวกับราคาแม้ว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการอาจแตกต่างกันตามภูมิภาคและการติดตั้ง แต่ว่า Beretta PMX ปี 2025 วางตำแหน่งตัวเองอย่างแข่งขันได้เมื่อเทียบกับซับแมชชีนระดับไฮเอนด์ที่ใกล้เคียงกัน มันให้ความคุ้มค่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ ชื่อเสียงและฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งเป้าหมายหลักคือมืออาชีพที่ต้องการความน่าเชื่อถือ และผู้ใช้งานทั่วไปที่มองหาปืนที่ผสมผสานวิศวกรรมสมัยใหม่กับสมรรถนะที่พิสูจน์ได้ สรุปแล้ว Beretta PMX ปี 2025 ไม่ใช่แค่อาวุธอีกชิ้นหนึ่งแต่มันคือคำประกาศของ Beretta ว่าสิ่งที่ควรจะเป็นของซับแมชชีนยุคใหม่คืออะไร เบา โมดูลาร์ใช้งานง่าย และเชื่อถือได้ในทุกสภาพด้วยภายนอกที่แข็งแกร่งสมรรถนะที่โดดเด่นและตัวเลือกการปรับแต่งที่ยืดหยุ่น PMX จึงตั้งมาตรฐานใหม่ในคลาสของมัน และเป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความเป็นจริงและนวัตกรรมในอุปกรณ์ของตน